啊。 มีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความดักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันพฤติกรรมดูประหลาดฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างแด้ก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแค่สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความดักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้างนี่มันกันนานฉันไม่ได้สมผัสกับความดักใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัดฉัน อัตะคัดฉันเคยดูอับประลักแต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึงใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงตายกลัว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาละสองเมตรที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เลิกที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันไร้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมมันหาลอยไปปรกกาแต่ว่าฉันก็ต้องชนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกัััังงงงงหนนนนนมถึเรื่่อออใีีตตท้ฝฉ อยาบอกตัวเองว่าวันหลังต้องข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเราลังสรรค์ซะฉันแค่อยากจะเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทําให้หัวใจฉันดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไงความรู้สึกหมุดอยู่ด้านในน้บวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตายทุกอย่างแต่กลับไม่มีความดักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันพฤติกรรมดูประหลาดฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างลดก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแค่สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความััักกกกเป็็นนยยงไฉอารู้ึ นี่มันก็น,นานฉันไม่ได้สัมผัสกับความดักใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัดฉัน อัตคัดฉันเคยดูอับประลักแต่ว่าทุดทายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาพี่ไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึงใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงสกยโว้เส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาละสองเม็ดที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เลยที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันได้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมมันหาร้อยปประการแต่ว่าฉันก็ต้องชนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมืืออออนนนนนนกัััังงงงงหมมถึเร่่ใดีีตตท้ยยฝฉพ อย่าบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งม,มากกว่านี้ใช้ความคิดเราลังสรรฉันแค่อยากจัเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทําให้หัวใจฉันโดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไงความรู้สึกหมุนอยู่ด้านในน้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยค,อยคอยจมน้ำตายยี yeah. ่